ส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ พระเอกหนุ่มโตโน่ภาคินนะครับได้เริ่มโครงการ
ค่ะ
One Man and the Sea ว่ายน้ำข้าม สิบสอง เกาะเป็นวันแรกแล้วนะครับ โตโน่เริ่มต้นตั้งแต่ตอน แปด โมงเช้าที่ท่าเรือดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยทีมงานที่จำเป็นครับ เพื่อเลี่ยงการอยู่ร่วมกันของคนจำนวนมาก โครงการครั้งนี้โตโน่ว่ายน้ำจากชายฝั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เป้าหมายคือไปที่เกาะสมุย รวมระยะทางทั้งสิ้น แปดสิบสอง กิโลเมตรนะครับ รวมของการว่ายน้ำทั้งหมดคือ สิบแปด วันเต็มนะครับเพื่อให้
แต่ว่าวันแรกวันนี้ก็คือว่าใช้เพียงแค่ เจ็ดถึงแปดกิโล
เจ็ดถึงแปดกิโลเป้าหมายอยู่ที่
ใช่ ก็เยอะมากแล้วนะ เจ็ดถึงแปดกิโลเมตร
ค่ะ
เป้าหมายอยู่ที่เกาะนกเผานะคะ จากการสอบถามค่ะ ก็บอกว่าทุกๆ ห้าร้อย เมตรเนี่ยจะเห็นทุ่นสีแดงใช่ไหมคะคือจะเป็นจุดที่โตโน่ต้องหยุดพักเพื่อ
ค่ะ
อา
ที่จะจิบน้ำแล้วก็กลั้วปากด้วยส่วนกลางคืนเนี่ยก็จะอาศัยนอนบนเรือหรือว่าบนเกาะค่ะ
ค่ะ
ก็จะว่ายสี่วันแล้วก็พักหนึ่งวัน ก็สามารถติดตามภาพบรรยากาศได้ทางแฟนเพจ Facebook เก็บรักนะคะ ตอนนี้เห็นผ่านมาได้ สาม กิโลเมตรไปแล้วแล้วก็ยอดบริจาคก็ได้ไปล้านกว่าบาทแล้วนะคะ
ครับ
ยังบริจาคได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ
ผ่านทางธนาคารไทยพาณิชย์สาขาเพชรบุรีตัดใหม่ ชื่อบัญชีมูลนิธิบูรณะชนบทแห่งประเทศไทยเพื่อโครงการเทใจ แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ก็ได้ตามที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนใครอยากติดตามบรรยากาศสดๆ ใช่ไหมคะ ก็สามารถไปติดตามได้ทางแฟนเพจ Facebook เก็บรักนะคะ
ครับผมมีไลฟ์สดให้ชมกันเลยนะครับ